เมื่อ Red Eye Black Dragon กลับมามีบทบาทในภาค GX นอกจากนั้นแล้วมันยังมีเวอร์ชั่นอัปเกรดซะด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการ The Enemy ในวันนี้ผมจะเอาศัตรูจากเรื่องยูกิโอภาค GX มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับซึ่งถ้าเห็นตามปกแล้วแน่นอนครับผมว่าศัตรูคนนั้นมีชื่อว่า Darkness Fubuki นั่นเองครับที่ต้องเรียกว่า Darkness Fubuki นะครับเพราะที่จริงแล้วมันจะมีตัวละครที่อยู่เบื้องหลังของตัวละครตัวนี้อีกทีนึงนั่นก็คือเทนโจอินฟุบุกินั่นเองครับซึ่งเทนโจอินฟุบุกิเนี่ยมีเรื่องราวให้ทำคลิปแยกของเขาในฐานะที่ว่าเขาไม่ได้เป็นศัตรูได้อีกทีนึงอยู่แล้วครับผมแต่วันนี้เราจะเอาบทบาทการที่ว่าเขาถูกครอบงำโดยพลังของ Darkness นะครับผมแล้วก็ทำให้ต้องมาต่อสู้กับจูไดเป็นครั้งคราวครับโดยการต่อสู้ที่ผมจะหยิบยกของ Darkness Fubuki มาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะมี 3 การต่อสู้ของ Darkness Fubuki ใหญ่ๆด้วยกันนะครับผมซึ่ง 3 บทบาทการต่อสู้ของ Darkness Fubuki คนนี้จะมีเรื่องราวอะไรยังไงที่น่าสนใจก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยครับก่อนอื่นต้องพูดถึงการต่อสู้ครั้งแรกหรือก็คือการเผชิญหน้ากับศัตรูคนนี้ก่อนนะขอเท้าความนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่า Darkness Fubuki ท่านผู้ชมใดก็ตามที่ดูยูกิโอภาค GX มาน่าจะคุ้นๆกันใช่ไหมครับว่า Darkness Fubuki เนี่ยเขาไม่ได้เป็นศัตรูตัวเดี่ยวๆแต่เขาเป็นศัตรูที่มีเป็นกลุ่มนั่นเองครับกลุ่มของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่า Seven Stars นะครับผมซึ่ง Seven Star ก็จะมี 7 คนด้วยกันแหมพอพูดอย่างนี้ปุ๊บรายการ The Enemy ตอนต่อๆไปรู้เลยนะว่าใครจะมากันบ้างเนี่ยซึ่ง Seven Stars นะครับมันจะมีเรื่องราวการผูกโยงกับตัวละครที่มีชื่อว่าคางเงมารุซึ่งเป็นการรวบรวมกุญแจทั้ง 7 ที่จะมาเปิดผนึกของ 3 อสูรมายานั่นเองครับและทีนี้ก็มีการใช้งานพวกแบบว่า Seven Star ต่างๆนานานะครับมาต่อสู้กับพวกจูไดซึ่งช่วงการเผชิญหน้ากับ Seven Star นะครับก็จะเป็นช่วงประมาณตอนที่ 29 เป็นต้นไปนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าการต่อสู้ช่วงนั้นมันจะเริ่มมีความซีเรียสเข้ามาแล้วนะครับมีเรื่องราวการ duel แห่งความมืดถ้าเกิดว่าใครพ่ายแพ้ก็ต้องถูกผนึกไว้ในการ์ดหรือพอพ่ายแพ้ปุ๊บก็จะทำให้ชีวิตตกอยู่ในอันตรายนั่นเองครับโดยที่ว่าอาจารย์ใหญ่ซาเมจิมะนะครับก็เรียกคนที่จะถือครองกุญแจมาทั้งหมด 7 คนเนาะแล้ว 7 คนนั้นต้องรักษากุญแจไว้ถ้าพ่ายแพ้ให้กับ Seven Star 1คนก็ต้องเสียกุญแจให้กับพวก Seven Star ไปนั่นเองครับเสียครบ 7 อันปุ๊บคางเงมารุเขาก็จะได้การ์ด3อสูรมายามาครอบครองนะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นภารกิจที่สำคัญมากสำหรับพวกจูไดครับและจูไดก็ได้เจอกับศัตรูคนแรกอย่าง Darkness Fubuki นะซึ่งหลังจากนี้ไปตัวละครนี้ผมจะขอเรียกว่า Darkness ก็แล้วกันนะครับที่จริงแล้วมันจะมีเรื่องราวการเชื่อมโยงไปกับ Last Boss ของช่วงท้ายด้วยนะแต่อันเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในเศษเสี้ยวพลังที่มาครอบงำร่างกายของฟุบุกิเอาไว้แล้วก็ทำให้ต้องมาต่อสู้กับจูไดและพลังนั้นมันก็ยังคงเหลืออยู่ในตัวของฟุบุกิไปนี่เองครับซึ่ง Darkness เนี่ยเป็นคู่ต่อสู้คนแรกที่เผชิญหน้ากับจูไดโดยที่ว่าการต่อสู้นั้นเกิดขึ้นในท่ามกลางพวกแบบแมกมานะครับการต่อสู้ครั้งนี้ต้องบอกว่าบีบหัวใจจูไดนิดนึงตรงที่ว่า ตัวของไฮยาโตะกับโชเนี่ยถูกจับไว้เหมือนเป็นตัวประกันนะครับมีเป็นลูกแก้วครอบเอาไว้ถ้าเกิดว่าจูไดพ่ายแพ้ลูกแก้วนี้ก็จะหายไปและโชกับไฮยาโตะก็จะตกลงสู่ลาวาไปเนาะโดยที่ดาร์กเนสที่ต่อสู้กับจูไดเนี่ยเขาใช้มอนสเตอร์ที่เป็นพวกแบบมังกรเป็นหลักก่อนครับแต่ทีนี้มีไพ่ตายที่ปรากฏขึ้นมานั่นก็คือ Red Eye Black Dragon ซักเมื่อไหร่ครับผม Red Eye Black Dragon เนี่ยก็ peak แล้วนะครับแต่ว่ามันยังมีตัวที่แข็งแกร่งเหนือไปกว่านั้นนั่นก็คือ Red Eye Darkness Dragon นั่นเองครับซึ่ง Red Eye Darkness Dragon ก็ทำให้จูไดเนี่ยต้องลำบากลำบนเลยนะครับแล้วการต่อสู้ที่แบบต้องพะวงว่าไฮยาโตะกับโชจะรอดไหมก็เรียกว่าทำให้จูไดมีความกังวลด้วยนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายหนึ่งกดดันจูไดได้ดีมากๆนะครับจนถึงช่วงท้ายที่ว่าตัวของอสึกะที่เขาดูการ duel อยู่นะเขาก็บอกกับ Darkness ไปนะครับว่าจบการ duel ลงซะและฉันจะมอบกุญแจให้นะครับแต่จูไดก็ไม่ยอมนะอสึกะเธออย่ามาขวางการ duel ของฉันนะฉันจะต่อสู้ตัดสินกับไอ้หมอนี่ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปซึ่งต้องบอกว่าการที่อสึกะอยู่ณจุดที่จูได duel กับ Darkness ใช่ไหมครับมันก็มีเรื่องราวที่ว่า Darkness มันถามอสึกะว่าเธอน่ะชื่ออะไรเหรอและอสึกะก็บอกไปว่าชื่อเทนโจอินอสึกะยังไงล่ะแล้วตัวของ Darkness เนี่ยเหมือนไม่มีคำพูดประมาณว่าจำอสึกะได้อะไรบางอย่างนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าเบื้องลึกแล้วเนี่ยยังเป็นพี่ชายของอสึกะอยู่เขาก็เลยเหมือนจะมีความทรงจำตรงนั้นอยู่นั่นเองครับแต่แน่นอนว่าในความ hardcore ของการ duel ก็ยังเป็นไปต่อกับจูไดเมื่อจูไดไม่ให้อสึกะเข้ามาขวางแล้วเขาก็ duel ต่อไปในจังหวะสุดท้ายที่ว่าตัวของ Red Eye Darkness Dragon นะครับมันมีพลังโจมตีไปถึง 4,500 นะเพราะว่ามันเกิดจากการที่มีมังกรมากมายอยู่ในสุสานครับพลังโจมตีของ Red Eye Darkness Dragon ก็เพิ่มขึ้นจนจูไดรับมือได้ลำบากมากๆนั่นแหละครับแต่ทีนี้ในช่วงการเอาชนะของจูไดนะครับนั่นคือการใช้การ์ดที่มีชื่อว่า Y Half นั่นเองครับซึ่งการ์ดเนี่ย combo กับ Elemental Hero Y Man นะครับทำให้ Red Eye Darkness Dragon ถูกแยกออกมาเป็น2ตัวซึ่งกลายเป็นโทเค็นตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวจริงตัวหนึ่งและทีนี้พลังโจมตีตั้งต้นนะครับมันจะถูกหาร2พลังโจมตีตั้งต้นเป็น 2,400 ใช่ไหมกลายเป็น Red Eye Darkness Dragon 2ตัวที่มีพลังโจมตี 1,200 บวกกับว่าในสุสานตอนนั้นมีมังกร7ตัว boost พลังอีก 2,100 เท่ากับพลังโจมตีตอนนี้เป็น 3,300 นะครับแล้วจูไดก็ให้ Y-Man รวมร่างกับ H-Man เกิดเป็น Elemental Hero Y Jackie Man ขึ้นมาครับพลังโจมตี 2,600 นะครับยังไม่พอที่จะเอาชนะแต่ว่าจูไดมีไพ่ตายที่เหนือไปกว่านั้นนั่นคือ Sky Scraper นั่นเองครับ Sky Scraper เป็นเวทมนต์ field เพิ่มพลังโจมตีให้กับ Elemental Hero 1,000 point แล้วพอพลังโจมตีกลายเป็น 3,600 ปุ๊บและเอฟเฟกที่ว่าสามารถโจมตีมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ทุกตัวนะครับก็ถล่มทลายมอนสเตอร์ของ Darkness จนหมดสิ้นไปพอจบการ duel ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าจูไดก็ได้รับความเสียหายจากร่างกายเยอะเหมือนกันนะครับแล้วการ duel ตรงเนี้ยมันเป็นการ duel ที่เดิมพันด้วยวิญญาณว่าถ้าเกิดว่าใครแพ้วิญญาณจะต้องถูกผนึกไว้ในการ์ดนั่นเองครับซึ่งเป็นความโชคดีของฟูบุกิด้วยนะครับตรงที่ว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างของฟูบุกิเนี่ยมันมีวิญญาณของ Darkness แล้วก็มีวิญญาณของฟูบุกิและวิญญาณที่ถูกผนึกลงไปในการ์ดก็จะเป็นวิญญาณของ Darkness นั่นเองครับแล้วอสึกะก็จะได้มารู้ภายหลังว่าตัวจริงของ Darkness ที่เขาใส่หน้ากากมาตลอดการ duel แล้วก็ไม่รู้ตัวจริงเนี่ยนั่นก็คือฟูบุกิที่เป็นพี่ชายของเธอนั่นเองครับนี่ก็เป็นศึกแรกที่สามารถเอาชนะฟูบุกิได้ โดยที่ว่าฟูบุกิเนี่ยเขามีเบื้องหลังนิดนึงด้วยนะครับตรงที่ว่าเขามีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นอาจารย์ไดโตโคจิเนาะตอนนั้นมีเรื่องราวการเรียนศาสตร์ของการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่จะมาเข้าร่วมโปรเจกต์ของไอเซเว่นสตาร์นี้นะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยพลังของ Darkness ที่ฟูบุกิเขาถูกครอบงำมันมาจากเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งชื่อว่าฟูจิวาระยูสุเกะครับซึ่งไอคนนี้นะครับมันมาตอนซีซั่นสุดท้ายเลยนะเดี๋ยวตรงนี้ไปเฉลยกันใน chapter ที่ 3 ของคลิปนี้กันแล้วกันนะครับแต่จะพูดถึงการต่อสู้ของ Darkness ฟูบุกิครั้งที่ 2 ที่เราได้เห็นกันในซีซั่น2อีกทีหนึ่งด้วยเหมือนผมบอกไว้ตอนต้นแล้วเนาะว่าตัวของ Darkness เนี่ยมันไม่ได้หายไปจากฟูบุกิแบบ 100% นะครับถ้าหากว่าฟูบุกิต้องการยืมพลังของ Darkness ก็สามารถที่จะเอาหน้ากากของ Darkness มาสวมนะครับหรือไม่ก็ใช้ deck ที่สมัยเคยเป็น Darkness หรือกล่าวคือเป็น deck Red Eye Darkness Dragon นั่นแหละครับแล้วฟูบุกิก็จะได้รับพลังงานแห่งความมืดตรงนี้มาซึ่งตอนนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าฟูบุกิเขาเห็นไคเซอร์เรียวเนี่ยมีการผันตัวไปเป็นเฮลไคเซอร์ใช่ไหมครับแล้วฟูบุกิเขาเข้าใจไปเองว่าเรียวเนี่ยเหมือนจะเจอสถานการณ์คล้ายตัวเองหรือเปล่านั่นคือถูกครอบงำโดยความมืดอะไรบางอย่างและทีนี้พอเขาต้องการช่วยเพื่อนอย่างเรียวจากความมืดนั้นออกมาปุ๊บเขาก็เลยต้องยืมพลังแห่งความมืดแล้วก็เข้าสู่โลกแห่งความมืดไปพร้อมๆกันหลังจากนั้นเราสองคนก็จะออกจากความมืดมาด้วยกันซึ่งเป็นตรรกะที่ฟูบุกิคิดไปคิดมาแล้วถ้าเป็นการ์ตูนแนวแฟนตาซีแบบนี้มันก็คงเป็นไปได้นั่นแหละครับแต่ในการ duel ครั้งนั้นนะครับเฮลไคเซอร์เขาก็กำลังมี deck ใหม่นั่นก็คือ deck ไซเบอร์ดาร์กเนาะที่เพิ่งเอาชนะอาจารย์ใหญ่ซาเมจิมะมาแล้วก็เอา deck นี้มาเป็นของตัวเองจนได้ครับการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวของเรียวสามารถสำแดงแสนยานุภาพของ deck ไซเบอร์ดาร์กได้เป็นอย่างดีแล้วก็เข้าต่อกรกับ deck มังกรของฟูบุกินะครับโดยที่ว่าฟูบุกิเนี่ยกลยุทธ์ของเขาไม่ได้ใช้มังกรพร่ำเพรื่อแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการใช้ Red Eye ตัวหลักในการที่จะต่อสู้กับ Hell Kaiser ไปเลยครับซึ่งแน่นอนว่าไพ่ตายณจุดนั้นนะครับก็เป็น Red Eye Darkness Dragon โดยที่พอเรียกมอนสเตอร์ตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยพลังความมืดที่เป็นของ Darkness มันก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆและสุดท้ายก็คือตัวของฟูบุกิถูกครอบงำโดยพลังของ Darkness อีกรอบหนึ่งครับซึ่งเป็น turn สุดท้ายพอดีเนาะพอผันมาถึง turn ของ Hell Kaiser ปุ๊บคราวนี้ก็อัญเชิญ Cyber Dark Dragon ออกมาแล้ว Darkness ที่มันปรากฏขึ้นมาแค่ turn เดียวนะครับมันก็วางก้ามเลยว่า <laughs> deck ของแกเนี่ยเหลือไม่กี่ใบแล้วนะดันใช้การ์ดบ้าๆอย่าง Power Ball ที่ทำให้ deck ของตัวเองเป็น10ใบนั้นถูกส่งลงสู่สุสานไปนั่นเองแต่เรียวเขาหาแคร์ไม่นะครับนี่แหละคือ combo ของ Cyber Dark ที่จะทำให้ Cyber Dark Dragon มีพลังโจมตีแบบพุ่งสูงสุดนั่นเองครับซึ่งตอนนั้นพลังโจมตี 7,100 เข้าโจมตี Red Eye Darkness Dragon จนเละสลายไปนั่นเองครับแล้ว Hell Kaiser ก็เข้าไปคุยกับ Darkness ผ่านการโจมตีครั้งนั้นนะครับบอกว่าออกไปห่างจากเพื่อนของฉันเดี๋ยวนี้นะเพราะฟูบุกิเนี่ยใช้คำว่าเป็นเพื่อนรักของเรียวเหมือนกันนะครับเขาก็เลยบอกว่าให้ Darkness ออกห่างไปแล้วก็บอกกับฟูบุกิไปว่าฉันไม่ได้ตกลงสู่ความมืดหรือไม่ได้ถูกความมืดใดๆครอบงำนะฉันแค่ต้องการหาคำตอบของฉันว่าถ้าฉันชนะไปได้เรื่อยๆการยึดติดในชัยชนะแบบเนี้ยมันจะนำคำตอบแบบไหนมาให้ฉันซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการบอกจุดประสงค์ของเรียวที่เป็นจุดประสงค์ของเขาที่เขากำลังต่อสู้อยู่นี้นั่นเองครับซึ่งพอฟูบุกิเขารู้ว่าอ๋อตัวของเรียวไม่ได้ถูกควบคุมแต่อย่างใดเนาะก็ยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีไปนั่นเองครับแล้วตรงเนี้ย Darkness มันก็จะหายไปจากตัวฟูบุกิอีกทีหนึ่งแล้วก็มาปรากฏตัว ในช่วงของซีซั่นสุดท้ายเลยครับซีซั่นสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ว่าพอจูไดต่อสู้กับยูเบลเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วจูไดก็กลับมาในฐานะที่ว่าตอนนี้เขารวมร่างกับยูเบลแล้วและทีนี้มันก็จะมีภัยคุกคามอันใหม่ที่คืบคลานเข้ามาที่ Duel Academy แห่งนี้ครับผมโดยที่ว่าจูไดเนี่ยสันนิษฐานได้ว่าเฮ้ยมันจะเกี่ยวข้องกับพลังของ Darkness อะไรบางอย่างของคุณฟุบุกิหรือเปล่าเพราะที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องราวของ Darkness มันก็เป็นปมมาตั้งแต่ตอนแรกนะว่ามันเป็นพลังปริศนาอะไรนะขนาดที่ว่าเผยตัวในฐานะ Seven Star แล้วมันก็ดูแบบพลังกระจัดกระจายเนาะแต่ละคนก็อาจจะมีเรื่องราวของตัวเองที่มันแบบจบในตอนเดียวของเขาไปอะไรเงี้ยแต่ Darkness ดูแล้วมันยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่จูไดก็ยังไม่รู้และถ้ามันเกี่ยวข้องกับภัยคุกคามอันใหม่ของ Duel Academy อย่างเงี้ยจูไดเองก็คงปล่อยไว้ไม่ได้นั่นเองครับเขาก็เลยขอร้องนะครับให้ฟุบุกิเนี่ยมา duel กับเขาในฐานะ Darkness หน่อยแล้วก็ตัวฟุบุกิเขาเองก็เริ่มสนใจแล้วเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้มันมีเรื่องราวของเพื่อนรักอีกคนนะครับนั่นก็คือฟูจิวาระยูสุเกะเพื่อนของเขาที่ดูแล้วจะสาบสูญไปและก็อาจจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับของจูไดกับ Darkness ฟุบุกิอีกครั้งหนึ่งเนาะก็เป็นการต่อสู้เพื่อดึงความทรงจำของตัวฟุบุกิกลับมาว่าช่วงที่เขาไปข้องเกี่ยวกับ Darkness เนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับโดยที่ว่าการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยตัวอาสึกะไม่เห็นด้วยเลยนะบวกกับคุณเธอเนี่ยก็มีความเคลือบแคลงใจกับจูไดอยู่แล้วนะว่าตั้งแต่กลับมาจากโลกต่างมิติที่มีการ duel กับพวกยูเบลอย่างเงี้ยเหมือนจูไดเขาจะมีความไม่แคร์พวกพ้องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหรือเปล่านะครับแล้วการที่บังคับให้พี่ชายต้องมาใช้การต่อสู้แห่งความมืดแล้วก็ทรมานตัวเองไปแบบเนี้ยอาสึกะแบบยิ่งคิดลบกับจูไดไปขึ้นเรื่อยๆเลยนะแต่ยังไงก็ตามแล้วนะครับตัวฟูบุกิเขาก็ยืนยันว่าเขาต้องการที่จะต่อสู้เพื่อเอาความทรงจำของเขากลับมาจริงๆนะครับและในการต่อสู้ครั้งนั้นบอกได้เลยว่ามีการ์ดที่เป็นไพ่ตายเหนือไปกว่า Red Eye Darkness Dragon ด้วยนั่นก็คือ Red Eye Darkness Metal Dragon ครับผมซึ่งอันนี้เป็นมอนสเตอร์ที่ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นแบบว่าพวกแบบ duel เนาะเป็นการ์ดมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่เรียกออกมาได้โคตรง่ายเลยครับผมเรียกว่าเอาไป combo กับ deck มังกรเนี่ยสบายเลยครับแต่ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นอีกขั้นหนึ่งของ Red Eye Darkness Dragon และจูไดเองก็ต่อสู้อย่างยากลำบากแล้วก็พอจะรับมือได้โดยในการต่อสู้ครั้งนี้หลักๆใจความสำคัญแล้วคือตัวฟุบุกิเขาก็ใช้พลังของ Darkness เต็มที่เลยครับคือสวมหน้ากากตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะและการต่อสู้ที่มันต้องดุเดือดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฟุบุกิเขาบอกว่าจูไดคุงแค่เนี้ยทำให้ฉันได้ความทรงจำกลับมาไม่ได้หรอกก็ต้องมีการต่อสู้กันไปเรื่อยๆนะครับจนจูไดเนี่ยสามารถเอาชนะฟุบุกิได้แล้วพอฟุบุกิพ่ายแพ้ปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยแล้วอาสึกะก็รีบวิ่งไปหาพี่ชายด้วยความเป็นห่วงนะครับพร้อมกับบอกจูไดอีกนะว่าถ้าเกิดว่าจูไดเป็นแบบนี้อย่าเข้ามาใกล้พี่ชายฉันนะซึ่งที่จริงแล้วฟูบุกิเขาบอกว่าก็บอกแล้วไงว่าพี่เนี่ยต้องการด้วยตัวเองที่จะต่อสู้กับจูไดแบบนี้แล้วพอการต่อสู้จบลงปุ๊บก็กลายเป็นว่าตัวฟูบุกิได้ความทรงจำกลับมาครับผมว่าเพื่อนรักของเขาอย่างฟูจิวาระยูสุเกะเนี่ยเคยทำการวิจัยเกี่ยวกับพลังของ Darkness เนี่ยแหละครับแล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นการเหมือนทำพันธสัญญากับปีศาจเนาะแล้วเขาก็ได้รับพลังของ Darkness มาครอบครองทำให้เป็น Duelist ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปกว่านั้นซึ่งตอนแรกเนี่ยชวนฟูบุกิเข้ามาร่วมวงด้วยนะครับมาเป็น Darkness ด้วยกันเถอะอะไรแบบนั้นเนาะแต่ว่าฟูบุกิไม่เอาก็พยายามที่จะช่วยเหลือฟูจิวาระมาแต่ทีนี้ การที่จะเข้าไปช่วยเหลือนั้นนะครับตัวเองก็กลับถูกพลังแห่งความมืดนั้นกลืนกินเข้าไปแล้วก็กลายเป็น Darkness ฟุบุกิเข้ามาต่อสู้กับจูไดในซีซั่น1ที่บอกไปเมื่อกี้ครับผมอดีตก็จะมีการพูดเฉลยตรงนี้นั่นเองครับโดยพอจบเรื่องจบราวตรงนี้นะครับก็ต้องคืนความเป็นธรรมให้จูไดนิดนึงนะครับที่ว่าทั้งอสึกะเองนะครับหรือใครหลายๆคนเนี่ยก็แอบมีคิดว่าจูไดทำไมถึงแบบทำตัวห่างเหินกับเราจังเลยผลเฉลยก็คือว่าที่เขาเป็นแบบเนี้ยมันก็เป็นเพราะจูไดเขารู้สึกว่าภัยคุกคามอันใหม่มันจะค่อนข้างมีความอันตรายเขาก็เลยแบบอยากสืบอะไรพวกนี้จากเรื่องราวของคุณฟูบุกิคนเดียวนะครับไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาพัวพันด้วยแต่ทีนี้โชมันโจเมะอะไรพวกนี้เขาก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าลูกพี่จะต่อสู้แบบจริงๆจังๆกับศัตรูที่มันร้ายขนาดนี้ยืมพลังพวกเราก็ได้นะพวกเรายินดีที่จะช่วยเต็มที่เลยก็ถือว่าทำให้จูไดนั้นกลับมาเป็นเพื่อนพ้องกับทุกคนได้เต็มร้อยเหมือนเดิมโดยที่ว่าก็แอบมีความเกรงใจนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเปิดใจกันแบบนี้เราจะทิ้งเพื่อนไปก็คงไม่ได้นั่นเองครับก่อนที่จะเป็นเรื่องของจูไดไปมากกว่านี้เราต้องกลับมาที่ตัวของฟูบุกินะครับเรื่องราวของความเป็น Darkness ฟูบุกินะครับมันจะจบลงตรงนี้แหละนะครับก็คือมีการต่อสู้ในฐานะ Darkness ให้เราเห็นกันถึง3ครั้งด้วยกันตามนี้นะแต่เรื่องราวของเทนโจอินฟูบุกินะครับไม่ได้มีแค่นี้ครับผมคือการเป็น Darkness เนี่ยแน่นอนว่าเราจะเห็นความเคร่งขรึมของเขานะครับแล้วก็ความน่ากลัวความมืดดำเนาะแต่ว่าบอกเลยว่าเราต้องทวงความเป็นธรรมให้กับเทนโจอินฟูบุกิคนนี้นะครับว่าเขาเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนละเมียดละไมแล้วก็มีความรักน้องสาวเป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวตรงนี้ก็คิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะได้รับชมกันในเร็วๆนี้นะครับว่าเทนโจอินฟูบุกิเนี่ยมีด้านสว่างอะไรยังไงบ้างครับนี่ล่าสุดทำคลิปของไคเซอร์เรียวไปใช่ไหมคลิปแรกเป็นคลิปสว่างก่อนคลิปต่อมาเป็นคลิปแบบมืดดำเนาะแต่ว่าของฟูบุกิขอเปิดด้วยความมืดดำก่อนนะครับแล้วก็ไอ้ด้านสว่างเนี่ยเดี๋ยวมาในเร็วๆนี้ก็รอติดตามกันอีกทีนึงเนาะแล้วท่านผู้ชมนะครับผมฟังคลิปนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของ Darkness Fubuki นะครับมีความเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้มีประเด็นตรงไหนอยากจะเสริมอยากจะพูดอยากจะคุยหรือผมมีข้อมูลตรงไหนที่อาจจะตกหล่นหรือผิดพลาดไปท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาแก้ไขมาเสริมมาเพิ่มมาเติมกันได้เต็มที่เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ